Good afternoon, students. How are you today? I'm fine. สวัสดีค่ะนักเรียน Teacher Siriluk Lapjit นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองของภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องใหม่ในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันในสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวไปลองทดสอบความจำกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่นค่ะ เรื่องนาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่นมีหัวข้อย่อยกี่ข้อคะ หัวข้อที่หนึ่งของเรื่องนาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่นคือเรื่องอะไรคะ หัวข้อประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยแบ่งออกกี่ข้อย่อยคะ ความหมายของคำว่านาฏศิลป์หมายถึงอะไร หัวข้อถัดไปที่เรากำลังจะเรียนกันคือเรื่องอะไรคะ จุดประสงค์ในวันนี้นะคะ นั่นก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยทราบในเรื่องของความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ หัวข้อของในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ข้อย่อยเรียงลงมานะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะ เกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของมนุษย์ค่ะ สอง เกิดจากความเชื่อทางศาสนาและความศรัทธานะคะ สาม เกิดจากมนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิง ในยามที่พักผ่อนหรือว่ายามว่างหลังจากการทำงานนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ สี่ การรับอารยธรรมของประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่หัวข้อแรกนะคะ ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของมนุษย์นั่นเองค่ะ ในหนังสือนะคะจะอยู่ในหน้า สองร้อยสี่ นั่นเองนะคะ ในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกเกี่ยวกับความหมายคร่าวๆของในหัวข้อนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นการเลียนแบบกิริยาท่าทางของมนุษย์ เช่น เสียใจ ร้องไห้ ดีใจ ต่อมาเนี่ยจึงมีการพัฒนากิริยาท่าทางต่างๆเนี่ยให้มีความงดงามแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นท่าทางร่ายรำที่สื่อความหมายแทนคำพูด แทนความรู้สึกแล้วก็แทนอารมณ์ทั้งหมดของมนุษย์เลยนั่นเองนะคะ อย่างการแสดงแต่ละชุดเนี่ยเราก็อาจจะเห็นนักแสดงเนี่ย ในบางตัวละครนะคะ เขาก็อาจจะแสดงอาการหรือว่าแสดงสีหน้าที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ถึง อารมณ์ณตอนนั้นของเขาว่าเขาเป็นอย่างไร หรือว่ากิริยาท่าทางต่างๆที่เขากระทำเนี่ยมันสื่อถึงอะไรนั่นเองนะคะ หัวข้อที่สองนะคะ เกิดจากความเชื่อทางศาสนาและศรัทธา เช่นนะคะ เชื่อว่าสิ่งรอบตัวเนี่ย ในธรรมชาตินะคะ มีเทพเจ้าดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงได้ประดิษฐ์คิดค้น เครื่องดีดสีตีเป่าต่างๆเนี่ยเพื่อใช้เล่นดนตรี มีการร่ายรำเพื่อให้เทพเจ้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจนะคะต่างๆนานา อย่างเช่นการขอฝน หรืออาจจะเห็นเวลา คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าหรือญาติๆของเราเนี่ยเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ยก็จะ มักจะแก้บนด้วยการรำถวายบ้างหรือว่าเอาอาหารไปถวายบ้างนะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยจะมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ หัวข้อที่สามนะคะ เกิดจากมนุษย์เนี่ยคิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจยามที่หยุดพักจากการทำงาน ซึ่งในการนำเอาเครื่องดนตรีนะคะ มาประกอบกับการละเล่น การแสดงท่าทางประกอบการร่ายรำ การแสดงเป็นเรื่องราวนั่นเองนะคะ อย่างเช่นการเล่นต่างๆที่นักเรียนอาจจะเคยได้เห็นหรือว่าเคยพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นพวก มอญซ่อนผ้าหรือลีลีข้าวสารเนี่ยจะเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าการละเล่นชุดนี้เนี่ยอาจจะเอามาประดิษฐ์เป็นท่ารำ ได้น้อยนะคะ จึงมีการนำเอาการละเล่นแต่ละอย่างของแต่ละภาคเนี่ยมาประดิษฐ์ขึ้นนะคะ ถ้าอย่างภาคกลางเนี่ย การละเล่นที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวก การเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำงานไปด้วย แล้วก็เป็นการเกี้ยวพาราสีไปด้วยในเพลงของ การเต้นกำรำเคียวนั่นเองนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ การได้รับอารยธรรมของประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่นะคะ มานานแล้วนะคะ อีกทั้งประเทศไทยเนี่ยมีการติดต่อกับประเทศอินเดียอย่างใกล้ชิดนะคะ จึงได้รับอารยธรรมของประเทศอินเดียมาหลายด้านเลย เช่น ภาษา ประเพณี ศิลปะการแสดง เช่น ระบำ ละคร และก็โขนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ในการแสดงบางชุดการแสดงเนี่ย จะมีการนำท่าทางของความขึงขังหรือว่าความแข็งแรงของท่าทางในประเทศอินเดียเนี่ยเข้ามาผสมผสานนะคะ อย่างเช่นการกันเข่าในการแสดงโขนเนี่ยที่เขาเป็นถีบเหลี่ยมออกมานะคะ ที่มี รูปลักษณะในการเดินหรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆของตัวพระยักษ์หรือลิงเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องเกี่ยวกับประเทศอินเดียด้วยนะคะ ซึ่งท่าทางต่างๆเนี่ยเราอาจจะลอกเลียนแบบมาจากประเทศอินเดียบ้าง แล้วก็มาปรับปรุงเป็นของเราเองบ้างนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยนะคะ นาฏศิลป์ไทยของเราเนี่ยมีการนำ วิถีชีวิตหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยเอามาปรับปรุงเป็นท่ารำหรือว่าการทำนาฏศิลป์การทำการแสดงต่างๆได้อย่างมากมายแล้วก็หลากหลายเลยใช่ไหมคะ มีความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างหนึ่งด้วยนะคะ สรุปเลยนะคะ นาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีมาแต่โบราณหลายร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความสวยงามประณีตขึ้นนะคะ บางส่วนเนี่ยได้รับแบบแผนมาจากต่างประเทศนั่นก็คือประเทศอินเดียนะคะ แต่ได้ปรับปรุงให้เข้ากับวัฒนธรรมของไทย ปัจจุบันเนี่ยการแสดงนาฏศิลป์ไทยได้มีการประดิษฐ์คิดค้นท่ารำเพิ่มมากขึ้น โดยมีพื้นฐานมาจากรูปแบบเดิมซึ่งนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ และก็แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมืองของเราด้วยนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้รับความรู้เพิ่มเติมมากมายเลยเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยนะคะ เราได้รู้ในเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยถูกไหมคะ พื้นฐานของนาฏศิลป์เนี่ยเราจะต้องเริ่มเรียนรู้จากการที่เรารู้ประวัติของ สิ่งที่เราจะเรียนก่อนนั่นเองนะคะ เพื่อปรับพื้นฐานให้เรามีความเข้าใจได้อย่างตรงกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะคะ อย่างที่เคยบอกไปในสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เราจะมีการทดสอบกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนทำ Google Form ส่ง Teacher เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องแคปหน้าจอส่งมาก็ได้นะคะ นักเรียน เพราะว่าคะแนนของนักเรียนเนี่ยจะรันเข้าระบบของ Teacher โดยทันทีนะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยส่งมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องส่งมาหลายครั้งเนาะ เดี๋ยว Teacher จะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้สำหรับเข้ากลุ่มส่งงานนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ที่ Teacher สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้สับสนกับเพื่อนนักเรียนหรือว่าพี่ๆนักเรียนคนอื่นนะคะ เพราะว่ากลุ่มเดิมของเราเนี่ยมีหลายคนอยู่ในนั้นแล้วก็หลายระดับชั้นด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนส่งงานให้ตรงตามเวลาที่กำหนดนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหมือนเทอมที่แล้วนะคะ จะต้องมาตามส่งงานทีหลังกัน มันยุ่งยากเนาะ แล้วก็เสียเวลานักเรียนด้วยในการพักผ่อนนะคะ ยังไงสัปดาห์นี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะนักเรียน Take care of yourself นะคะ สวัสดีค่ะ